ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งครับ ผมอั้มซีแอลอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุดเกียร์ ห้า กับจานเดือยนะฮะ ลดรอบเครื่องยนต์เพิ่มความเร็วขึ้นของรถ ที เอฟ อาร์ แปดเจ็ด เก้าสิบ ที เอฟ อาร์ สองพันห้าร้อย Turbo รถตู้บัดดี้ก็ใส่ได้นะครับอ่ามาดูชุดเกียร์ ห้า ก่อน ชุดเกียร์ ห้า เดิมเนี่ย ที เอฟ อาร์ นะฮะ ตระกูล ที เอฟ อาร์ นี่จะเป็น ยี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด ผมทำลดรอบมาเหลือ ยี่สิบสี่ สี่สิบเก้า ลดรอบเครื่องยนต์ลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เฉพาะเกียร์ ห้า นะฮะ เพิ่มความเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ามาดูจานเดือย เดิมๆมันจะเป็น สิบคูณสี่หนึ่ง อัตราทดคือ สี่จุดหนึ่ง ผมทำมาเป็น สิบเอ็ด สี่สาม อัตราทดคือ สามจุดเก้า สิบเอ็ด สี่หนึ่ง อัตราทดคือ สามจุดเจ็ด แล้วก็ สิบเอ็ด สามเก้า อัตราทด สามจุดห้า เลือกได้เลยนะฮะ มี สาม แบบ เกียร์ ห้า มีแบบเดียว จานเดือยชุดละ สามพัน บาท เกียร์ ห้า ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ สนใจติดต่อ
ซี แอล อะไหล่ยนต์ ซี แอล อะไหล่ยนต์